2013 ไมล์ 87,000 กว่าโล เป็นรถยอดนิยมในสมัยก่อนมากๆและปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่ เป็นรถ บ้านเลยรถบ้านมือเดียวป้ายแดงออกห้างไมล์แท้ ไมล์แท้แน่นอนมารับประกัน ให้เพื่อนๆเฮ้ย เดี๋ยวกันนะเข้ามาเดือบเลย
ครับผมอะไรต่อเลยครับต่อเลยครับ
โอเคโทษทีนะฮะพอดีเพิ่งเป็นมือใหม่อาจจะมีหลุดมีแบบผิดพลาดบ้างก็โปรดอภัย ด้วยนะครับคันนี้ดียังไงอยากให้ทุกคนมาลองดู ลองดูนะครับ รถคันนี้เดิมๆมือเดียวป้ายแดงออกห้างสีเดิมทุกชิ้นทุกคัน ไม่เคยทำสีเลย ยางใหม่ได้ยางมิชลินดอกหนาๆ ใช้นานๆใช้ยาวๆเกียร์ช่วงยนต์เครื่องยนต์แอร์ช่วงล่าง ดีเยี่ยมพร้อมขับ นะฮะ และรถคันนี้บอกได้เลย ออกป้ายแดงเนี่ยราคาประมาณ 800,000 กว่าบาทวันนี้เหลือเพียงแค่ 288,000 อ้าว 288,000 เราไม่ขายเราขายแค่ 278,000 บาท อ่าฮะเป็น
คันนี้ซื้อสดใช้แบบไหมครับ
ถ้าซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับผม
ผ่อนได้กี่ปีครับผมคันนี้
อะไรนะฮะ
ผ่อนได้กี่ปี
ผ่อนได้6 ปี6 ปีนี่ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เคจะพาไปดูภายในกันนะครับ ลองดูภายในนะครับ ภายในคันนี้นะครับจะได้เบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่เพราะเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ฮะพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยมีปุ่มกดนะครับผม ตัวนี้แอร์เย็นมากแอร์เย็นจัดเลย แล้ว เป็นเกียร์ออโต้นะครับถ้าใครไม่ชอบเบาะผ้าแต่เคแนะนำว่าให้ใช้ไปก่อนแล้วพอใช้จนมันใช้ไม่ได้แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเบาะหนังนะครับมันเปลี่ยนเบาะหนังได้เลยไม่แพงด้วยในยุคนี้
จะแพงยุ่งยากไหมครับ
จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากครับผมจัดไฟแนนซ์เนี่ยเพียงแค่ เตรียมเอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลัง6 เดือนครับผมหรือ3 เดือนก็ได้ฮะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ
ต้องค้ำประกันไหมครับ
ถ้าเครดิตดีไม่ต้องค้ำครับซื้อคนเดียวได้เลยครับผม
คันนี้มีอะไรกี่บาทออกได้ครับ
มีเงินเอาเงินเดือนนะฮะเงินเดือนประมาณสัก 15,000 ก็มาออกได้เลยครับออกผ่านง่ายมากสบายสบายเลยครับผม ครับ คันนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ดูโครงสร้างของมันนะฮะตะเข็บที่เขาว่า เดิมๆเป็นยังไงฮะรอยอาร์คนะครับเรียง เป็นเนี่ยฮะมันเป็นจุดเป็นเรียงกันอย่างเงี้ยครับผม
ด้านหลังก่อนเลยครับ
อ่า
เดี๋ยว
ต่อที่ด้านหลังเลยครับ นี่ครับ
คันนี้รับประกันอะไรบ้างครับ
รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวถ้ามี ทางรถบ้านคุณชวลิตยินดีรับคืน 100% เต็มเลยนะครับ ไปทางฝั่งด้านซ้ายเลยครับทางซ้ายของรถนะครับ
ท้ายฝั่งท้ายสุดท้ายหน่อยครับ
อ๋อเดี๋ยว
ท้าย อ๋อโอเคโอเคพ่อ
ด้านท้ายเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา ทางนี้นะครับตะเข็บเดิมๆไม่มีชน ไม่มีจมน้ำ เดิมทุกชิ้นนะครับ
โชว์รูมอยู่ไหนครับ
โชว์รูมตั้งอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาเยื้องๆกันนะครับผม แล้วก็ <laughs> เราปิดตั้งแต่ เราเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นครับผม อ้าวใครเปิดเนี่ยของสร้างเนี่ย <laughs> ลองส่งไปที่เบาะทีครับเบาะกำมะหยี่เดิมๆสวยจัดเลยฮะไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีเปื่อยเลยนะฮะ ครับ
สนใจต่อที่ไหนได้บ้างครับ
สนใจติดต่อเคนะฮะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับ เซลเคนะครับหรือโทรเบอร์ 0906320320 ครับผม ราคา 288 เราไม่ขายครับขาย 277,000 บาทครับผม 278,000 บาท
เปิดเนี่ยหาได้เลยครับ
มาดูด้านหลังครับคู่มือคู่แม่แรงยางอะไหล่ครบนะฮะ
รถเคยติดแก๊สไหมครับ
รถไม่เคยติดแก๊สเลยรถเดิมๆแล้วก็สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะครับ ประหยัดมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องนะครับ
มีรถบ้านมือเดียวไหม
รถบ้านมือเดียวเลยครับผม เราลองดูนะฮะเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมๆน็อตเดิมๆไม่เคยขันเลยนะฮะ ครับผมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิม รอยซีลกาวเดิมๆนะครับ เดิมทุกชิ้นส่วนรับประกันโดยแฟนพันธุ์แท้กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับจากพี่ชวลิต เจ้าของโชว์รูมนะครับ ประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะครับ การันตี
ไปแล้วกัน
ซื้อรถกับเราดียังไงเราออกใบรับประกันใบนี้ให้นะครับรับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้น้ำท่วมเรารับประกันซื้อคืน 100% เต็ม ครับผม
สรุปเลยครับ
ครับ
สรุปตรงนี้
ก็สรุปเจ้าคันนี้เป็นรถ Civic FB ปี 2013 ไมล์ 87,000 โล 87,000 กว่าโลราคา 288,000 เราไม่ขายเราขาย 278,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้ว
คือแบบไม่เสียแบบ
ถ้าใครซื้อสดไม่เสียแวตนะครับผม ซื้อผ่อน 6 ปีอยู่ 6,000 กว่าบาท ฮะ รับประกันหลังการขายเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปีหรือ 10,000 โลด้วยนะครับผม
ถ้าลูกค้าสนใจสามารถแวะเข้ามาได้ที่ไหนครับ
แล้ว ถ้าใครสนใจแวะมาที่โชว์รูมรถบ้านคุณ CHAWALIT หรือว่าพิมพ์คำว่า CHAWALIT Car ก็จะ ใน Google Map ก็จะพามาที่นี่เลย เราเปิดตั้งแต่
เข้ามาติดต่อใครครับ
8 โมงถึงทุ่มหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วถ้าเกิด มาติดต่อเซลเค 0906320320
แล้วก็
ก็
วิธีก็
วันนี้เซลเคก็ขอลาไปก่อนครับถ้าผิดพลาดประการใดก็โปรดอภัยด้วยนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ทีหลังเข้า